แนวปฏิบัติที่ ชุมชนดูแลตัวเองเมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับแล้วเราก็คัดเลือกเอาแนวปฏิบัติที่ดีนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะทำออกมาเป็นเอกสารนะครับที่จะร่วมกับมูลนิธิสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเพื่อจะทำเป็นเอกสารที่จะแจกจ่ายออกไปทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเขาจะไปทำทั่วทั้งประเทศทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็แล้วก็ภาคใต้นะครับเพื่อจะทำเป็นรูปเล่มแจกนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็มาวันนี้นะครับซึ่งเราก็ได้เตรียมการมามามาหลายเดือนแล้วนะครับในเรื่องของการกำหนดวันอะไรพวกนี้ก็คุยกันมากว่าจะจะจะกำหนดช่วงไหนนะครับและสุดท้ายก็มาลงล็อกในวันนี้และผมเองก็ได้ให้นโยบายกับทีมงานนะครับว่าครั้งนี้เราอยากจะมาจัดข้างนอกนะครับเพื่อที่จะให้อยู่ใกล้ชิด
เขาบอกว่ามากกว่านี้ เขาบอกว่ามากกว่านี้ เกินห้าพัน จากคนที่ตกลงมา
กับประชาชนมากขึ้นเพื่อจะให้ประชาชนได้ได้ตระหนักได้ตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของ
คำนวณจากฝนเหรอ
ภัย น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในในช่วงหน้าฝนนะครับถ้าถ้าฝนมามาเยอะนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าชาวชาวหาดใหญ่เราก็ตื่นตัวพอสมควรนะครับเพราะว่าข่าวน้ำท่วมที่กรุงเทพกับภาคกลางก็ออกทีวีทุกวันนะครับวันก่อนผมไปที่โลตัสปรากฏว่า
ฝนไม่เป็น แล้วก็ไอเนี่ยนี่จากอะไร
พวกอาหารแห้งนี่เรียบเลยนะครับบนหิ้งไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องนี่ขายเรียบนะฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าชาวหาดใหญ่เราตื่นตัวที่ที่จะ
จากไหน น้ำที่เข้าเหรอ น้ำที่เข้า
เขาเรียกว่าเตรียมการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆเรากะว่าจะไปจัดอยู่ที่
นี่ข้อมูลชุมชน
บริเวณหอนาฬิกานะครับแต่เนื่องจากว่าติดขัดในเรื่องของการใช้พื้นที่ก็เลยต้องย้ายมาที่หอประชุมซึ่งต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับที่อนุเคราะห์
จาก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  นักวิชาการ นักวิชาการด้านชลประทานนะ
เรื่องของสถานที่ให้นะครับ
เออเออ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของงานวิจัยนะครับซึ่งงานวิจัยที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของระยะสั้นนะครับ
กลัวกลัว มันต้องแก้งานใหญ่นะอย่าไป อย่าไปลอก
ตอนนั้นที่พอหลังน้ำท่วมปีห้าห้าปีห้าสามมาใหม่ๆเนี่ยฮะเราก็ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อจะดูว่ามันมีโจทย์วิจัยอะไรบ้างนะครับที่เราพอจะวิจัยและก็ช่วยเหลือในเรื่องของการป้องกันเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็มีคนเสนอในเรื่องของการทำอาหารพร้อมบริโภคนะครับก็หมายความว่าเมื่อไปถึง
วันหน้ามันก็โดน
ชาวบ้านผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยสามารถจะฉีกรับประทานได้เลยไม่ต้องไปปรุงใหม่แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับประเด็นสำคัญก็คือเก็บไว้ได้นานนะครับเพราะว่าข้าวห่อที่เราทำในแต่ละวันเนี่ย
ที่จริง แค่ หนึ่งพันล้าน
ทำเช้าบางทีกว่าจะไปถึงผู้บริโภคเนี่ยบ่ายเย็นนะครับปรากฏว่าเสียบูดไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ก็ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะรับประทานได้หรือไม่เมื่อเข้าไปในที่ไกลๆนะครับบางที
หนึ่งพันล้าน มาตรน้ำ เท่าไหร่ต่อวินาทีจะได้ เห็นแล้ว ไอ้ไอ้ขนาดนี้ มันเท่ากับ
อยู่ในบริเวณที่เข้าถึงยาก
เท่าไหร่ต่อวินาที
พอไป เอาข้าวไปได้แค่ ที่กินได้แค่มื้อเดียวก็ไม่คุ้มนะครับถ้าเราเอาไปแล้วสามารถที่จะ
วินาทีมาจาก
กินได้สี่ห้า วันอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราทำขึ้นที่ที่ได้ที่ได้รับมา
และตรงนี้มามาตกกับน้ำในพื้นที่ไหน
เราก็มามอบหมายให้นักวิจัยของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับซึ่งก็ได้วิจัยแล้วก็สำเร็จนะฮะอันนี้ก็จะเป็น
ที่หาดใหญ่ จะเดาละ
ถุงอาหารพร้อมบริโภคนะฮะที่เราทำขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นข้าวพร้อมปลากรอบแล้วก็น้ำนะครับก็หนึ่งท่านก็รับประทานได้เลยนะครับอันนี้เราแพ็คไว้อย่างดี ตกลงน้ำน้ำก็ไม่ไหลเข้านะครับสามารถลอยน้ำได้นะครับก็ช่วยให้ที่จะจัดส่งไปให้กับผู้ประสบภัยได้สะดวกแล้วก็เก็บได้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะครับไม่ไม่ถึงหนึ่งปีนะฮะอันนี้นักวิจัยเราวิเคราะห์แล้วก็การันตีหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ ผลิตนะฮะผมก็ บอกเขาว่าให้ผลิตก่อนตอนนี้ห้า ห้าพันชุดนะครับเพราะว่าเราเตรียมการไว้สำหรับ ชาวชาวหาดใหญ่เรานะครับถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆเราก็เราก็จะ มีอาหารนี้ออกไปแต่บังเอิญว่าช่วงนี้นี่ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพกับภาคกลางเขาประสบภัยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าส่วนอันนี้นี่ที่เราทำไว้ ห้าพัน ชุดเนี่ยเราจะส่งไปช่วยที่ภาคกลางกับกรุงเทพก่อนนะครับไอ้ส่วนที่เราจะช่วยของหาดใหญ่หรือในพื้นที่จังหวัดสงขลานี่เราก็ค่อยทำเพิ่มทีหลังนะครับซึ่งตอนนี้ทางมหาลัยก็ได้ให้นโยบายแล้วว่าจะผลิตเพิ่มนะครับซึ่ง ทางอกเองก็จะมีกำลังผลิตวันละ สองพัน ชุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะผลิตได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้จริงๆเราก็อย่างที่คุณภัยได้เรียนนะครับว่าอันนี้ต้นทุนในการผลิต สี่สิบห้า บาทเพราะฉะนั้นเราส่วนหนึ่งเราก็อยากจะรับบริจาคเพื่อจะมาช่วยในการผลิตตรงนี้ด้วยนะครับเราจะมีตู้รับบริจาคอยู่ตรงข้างๆนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะช่วยเหลือ พี่น้องในทั้งในส่วนของภาคกลางและก็กรุงเทพก็ก็เชิญบริจาคได้นะครับ ทีนี้อันนี้ที่เราทำไว้นี่ก็เป็นเป็นการวิจัยแบบ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับแต่จริงๆแล้วนักวิจัยเนี่ยเขาต้องการใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็พิสูจน์ว่ามันอาจจะอยู่ได้นานกว่านี้เช่นอาจจะอยู่ได้ ห้าหก เดือนนะครับซึ่งอันนั้นก็ต้องใช้เวลาในการวิจัยนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นทุนวิจัยให้กับเขาในการวิจัยในระยะยาวต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราทำก็คือจากการจากมติในการประชุมครั้งที่สองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการพูดถึง ศูนย์ข้อมูล น้ำท่า ขึ้นนะครับแล้วก็มอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะไปช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ คุยกับอาจารย์ที่เขามีความชำนาญทางด้านนี้นะครับจัดตั้งทีมขึ้นมาเพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาวิจัย เพื่อการเตือนภัยพิบัตินะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมองถึงภัยพิบัติอื่นๆไปด้วยนะครับไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของน้ำท่วมเป็นเรื่องของดินสไลด์ด้วยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเมื่อวันพุธที่ทางจังหวัดเชิญประชุมทางกรมชลก็ได้เสนอว่าน่าจะมีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานหลักๆกับมอนะครับก็คือกรมชลกรมอุตุวิทยาและก็มอที่จะ รวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็คิดว่าเราก็คงจะต้องทำงานร่วมกันกับกับทั้งสองหน่วยงานต่อไปในอนาคตนะครับในประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของระยะยาวนี่ก็คือเรื่องงานวิจัยนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้จัดสรรงบประมาณ ร่วมกับ สำนักงานกองทุนวิจัยก็คือสกวเนี่ยนะครับ เราร่วมทุนกันได้เงินมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับก็สนับสนุน ทุนวิจัยให้กับอาจารย์ของเราตามโจทย์ที่เราได้รับจากที่เสนอในในที่ประชุมนะครับซึ่งปรากฏว่าอาจารย์เราก็ให้ความสนใจเสนอหัวข้อมาทั้งหมดสิบ สิบเอ็ด หัวข้อวิจัยนะครับแต่ว่าเราคัดเลือกที่มีคุณภาพแล้วนี่ก็เหลือห้าโครงการนะครับที่เราสนับสนุนไปซึ่งเมื่อโครงการวิจัยนี้เสร็จแล้วก็มีผลออกมาเนี่ยผมก็จะมา รายงานให้ให้ให้ที่ให้ให้ให้ประชาชนได้รับทราบต่อไปนะครับก็คงมีแค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณครับเสียงปรบมือดังๆให้กับวิทยากรทุกท่านนะครับ คงต้องเป็นคำถามสุดท้ายแต่ว่าจะไม่ให้ใครตอบ และจะมาตอบครั้งหน้าถ้าผมจะมาอีกครั้งนะครับก็คือว่า สิ่งที่ผมอยากเห็นและผมสิ่งที่ดีไซเนอร์อย่างผมอยากเห็นแล้วก็สิ่งที่ประชาชนได้ฝากผมไว้ไว้นะครับว่าอยากเห็นแล้วก็คงฝากทุกท่าน เรื่องแรกก็คืออยากเห็นการบูรณาการแผนเหล่านี้ให้เป็นเอกภาพโดยที่ ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ ก็อยากจะเห็นให้เป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้นไม่ใช่เพียงแค่มาพูดให้ฟังแล้วก็พอน้ำท่วมก็ ก็ไม่ได้ผลอยากเห็นความเป็นจริงและได้ผล แล้วก็สามารถเป็นต้นแบบเป็นหาดใหญ่โมเดลของแท้ ที่เป็นโมเดลจริงๆไว้คนอื่นให้เลียนแบบ นะครับก็อยากจะเห็นการการทำมากกว่าการรายงานผล อันที่สองก็คืออยากเห็นการวิจัยเมืองแห่งความยั่งยืนในอนาคต ทุกคนพูดแต่เรื่องที่ว่าจะแก้ปัญหา กันซะส่วนใหญ่ แต่ผมอยากเห็นจริงๆนะครับว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นที่ไหนนะครับประเทศนี้ยังไม่มีนะฮะ คือแผนร้อยปีแผนยี่สิบปีข้างหน้าว่าจะอยู่กันยังไงเนี่ย เทศบาลเป็นเจ้าภาพก็ได้นะ ผู้ว่าก็เป็นเจ้าภาพก็ได้ใครก็เป็นเจ้าภาพก็ได้ผมทำฟรีให้ยังได้เลย อยากเห็นว่า ขอบคุณครับ มีหลายที่เชิญผมไปออกแบบนะแต่ว่า พอเรื่องการเมืองว่าไม่ทำเลย แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะทำอะไรที่มันดีๆให้กับประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำเพราะว่าการเมืองทั้งนั้นเลย ผมอยากให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นโมเดลต้นแบบให้คนในประเทศดูว่าการวิจัยเชิงประจักษ์ไม่ใช่วิจัยอยู่ในกระดาษ อยู่ในห้องสมุดและไม่ได้ใช้ อยากเห็นวิจัยอย่างนี้และใช้ได้เลยแต่นี่แต่นี่เป็นการวิจัยที่หลังจากปัญหามันเกิด แต่วิจัยที่อยากจะเห็นคือวิจัยที่เป็นการออกแบบเมืองแห่งอนาคตอ่ะ อยากเห็นอยากเห็นหาดใหญ่ชนะปีนัง อยากเห็นหาดใหญ่ยังเป็นเหมือนตอนที่ผมอยู่เด็กๆคลาสสิกมาก น้ำไม่ต้องพูดถึงจะไม่ท่วมอีกเลยเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ คือผมอาจจะ advance แบบคิดแบบนอกกรอบและอาจจะเวอร์ตรงนี้แต่ว่ามันเป็นความฝันของพวกเราว่าลูกหลานของเราจะไม่ต้องจะขอบคุณพวกเราที่เราร่วมกันทำอย่างมีประสิทธิภาพในรุ่นนี้ นะครับ อยากเห็นการออกแบบเมืองให้รอดพ้นภัย จริงๆอยากเห็นการบูรณาการศิลปะ อารยธรรมชุมชน security ครับ ความปลอดภัย จับมือภาคใต้ทั้งสี่ สี่ห้าจังหวัดเนี่ยนะครับ วันหนึ่งมัน save ได้ครับด้วยการดีไซน์ผมอยากผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าทุกอย่างอยู่ที่การวางแผนและการออกแบบ ระเบิดก็จะไม่มีเกิดขึ้นแน่ๆถ้าเกิดดีไซน์ให้มันดีๆอยากเห็นอยากเห็น หาดใหญ่ เป็นต้นแบบต้นเมืองนะครับและวันนี้คำว่าหาดใหญ่โมเดลเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่น้ำท่วมครับ อยากให้โมเดลในเรื่องอื่นโดยเฉพาะความรัก ที่ ร่วมกัน และเป็นต้นแบบให้เห็นว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ยินใครโบ้ยใครฮะ อยากเห็นอย่างนี้ และอยากเห็นประเทศชาติเลียนแบบหาดใหญ่โมเดลที่นี่ เวลาหมดอย่างรวดเร็วจริงๆผมมีอะไรอีกเยอะนะครับแต่ตรงนี้ไม่ให้อยากให้ใครตอบครับ เพราะว่าถ้าตอบวันนี้ ก็เป็นแค่การตอบด้วยวาจา อยากเห็นครั้งหน้าที่ผมมา ผมอยากจะมาทวงถาม ว่าสิ่งที่ผมทวงไปตรงนี้ ประชาชนถามผมมาครับใน Facebook ชาวหาดใหญ่แฟนผมแฟนคลับผมเยอะ และวันนี้ก็เป็นเสียงหนึ่งซึ่งบอกผู้บริหารอยากเห็นการรวมกัน วันหนึ่งนายกเทศมนตรีรวมกับผู้ว่าราชการแล้วก็ทุกท่านยืนกันอยู่ที่โมเดล ที่ไม่ใช่โมเดลบนกระดาษแต่มันโมเดลจริงๆเป็นโมเดลจริงๆที่เมืองจีนทำแล้ว ที่สิงคโปร์ทำแล้ว เวียดนามกำลังจะทำ ไต้หวันทำแล้วญี่ปุ่นทำแล้วมีประเทศไทยประเทศเดียวยังไม่ทำ แต่หาดใหญ่จะทำเป็นเจ้าแรก ขอบคุณทุกท่านครับเสียงปรบมือดังๆครับ หมดเวลาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปครับ
ครับในช่วงเวลานี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษานะครับท่านรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ลิ่มสกุลนะครับกรุณามอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ท่านผู้ร่วมเสวนาและผู้ดำเนินรายการนะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับเรียนเชิญครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านรองพีรศิลป์พันเพ็งครับ
แจ้งทุกคนเลยค่ะว่าเดี๋ยวมี section ที่สองด้วย
ครับท่านพลเรือโททวีปสุขพินิจนะครับท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะครับ
พี่บอกอย่าให้บ้องกลับมา พี่พี่ต้องให้คนได้เรียก
ครับท่านคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ คุณเดชเล็กวิชัยนะครับนายช่างชลประทานอาวุโสกรมสำนักชลประทานที่สิบหกกรมชลประทานครับ คุณจรัญย่องนุ่นนะครับนายช่างเครื่องกลสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาครับ ครับท่านนายกไพพัฒโนนะครับท่านนายกเทศบาลเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับจะมีการเสวนาอีกหนึ่งช่วงนะครับ
หมดแล้วค่ะคุณไพหมดแล้วหมดแล้ว
อาจารย์อุทัย
อาจารย์อุทัยอีกคนนึงค่ะเรียนเชิญ
ครับเรียนเชิญครับท่าน นายแพทย์อุทัยเก้าเอี้ยนครับ จากมอครับ
ข้างบนค่ะ
ครับ ครับหลังจากนี้ครับเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีเรียนเชิญบนเวทีใหญ่นะครับ ครับจะมีบริษัททรานส์ไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดนะครับจะมอบเงินมอบเงินนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับจำนวน สองหมื่น บาทนะครับเรียนเชิญคุณนุรุดดินดาแลสามเมาะนะครับผู้จัดการส่วนสื่อสารองค์กรบริษัทบริษัททรานส์ไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดครับ ครับเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อ ครับเพื่อเพื่อมอบถุงอาหารยังชีพแก่หน่วยงานที่จะรับมอบในวันนี้นะครับเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านพีรศิลป์พันเพ็งพันเพ็งนะครับเรียนเชิญร่วมมอบ ถุงอาหารยังชีพร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ครับและเรียนเชิญคุณวันชัยนุราภักษ์นะครับผู้จัดการศูนย์บริหารวิทยุกระจายเสียงภาคใต้ตอนล่างอสมทนะครับ รับมอบถุงอาหารยังชีพจำนวน สามพันห้าร้อย ชุดจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อช่วยผู้ประสบภัยนะครับ ครับยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่ยังไม่มาในตอนนี้แต่ว่าเรามอบอาหารยังชีพให้นะครับเช่นรายการสโมสรสุขภาพนะครับนักศึกษามอออกไปช่วยเหลือภาคกลางนะครับหกร้อยชุดนะครับรายการสามร้อยหกสิบองศาและครอบครัวนะครับ
น้องว่าห้องน้ำ
และก็แจกในงานวันนี้นะครับ
แล้วก็ขอเชิญพี่ที่เรียน
ครับแล้วก็ขอเชิญอีกครั้งนะครับสำหรับท่านผู้ร่วมเสวนาเมื่อสักครู่นี้นะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่าน คณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเรียนเชิญท่าน ครับท่านอาจารย์สวคนวัฒนาจันทร์ด้วยนะครับผู้อำนวยการศูนย์เอสเซนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ ครับเรียนเชิญครับท่านผู้ร่วมเสวนานะครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ ครับเรียนเชิญท่านร่วมเสวนานะครับบนเวทีเรียนเชิญท่านคณบดีนะครับท่านศาสตราจารย์ภาวินีนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์สวคนครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับนอกจากจะมีการเสวนาแล้วยังมีการ รับบริจาคนะครับสำหรับคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับเชิญชวนสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคกลางด้วยการบริจาคเงินสองร้อยบาทพร้อมรับเสื้อคอโปโล หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคเพื่อ แล้วก็ในเข้าบัญชีเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยนะครับกองทุนเพื่อประโยชน์เพื่อมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะครับท่านสามารถบริจาคได้โดยโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดนะครับ บัญชีเลขที่ ห้า หก ห้า ขีด สี่ ขีด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สอง นะครับ สามารถบริจาคได้นะครับและตอนนี้นะครับถ้าบริจาคตรงนี้นะครับบริจาคสองร้อยบาท
ท่านรองผู้ว่าเพิ่งเดินกลับมาจากห้องน้ำ
ครับเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าท่านรองพิรศิลป์ครับเรียนเชิญครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับเรียนเชิญครับขอบพระคุณมากครับ ครับสำหรับการบริจาควันนี้นะครับในกองทุน เยียวยาผู้ประสบภัยนะครับของ กองทุนเพื่อประโยชน์เพื่อมนุษย์วิกฤตที่หนึ่งนะครับบริจาคสองร้อยบาทจะได้รับของที่ระลึกเสื้อยืดนะครับ แก้วน้ำนะครับกระเป๋าส่วนห้าร้อยบาทก็ได้เสื้อคอโปโลหนึ่งตัวนะครับและมีกิจกรรมสอยดาวนะครับ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับชิมอาหารยังชีพสำหรับผู้ประสบภัยนะครับสนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดทำบรรจุโดยศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อการส่งออกหรือ แอสเซท นะครับแล้วก็อีกรายการนะครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาค ช่วยผู้ประสบภัยร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่โต๊ะบริจาค ของกองคลังนะครับหรือโอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์สาขามอเลขที่ ห้า หก ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับ แล้วก็อีกรายการนะครับ ท่านที่ ยังไม่ส่งแบบประเมินนะครับส่งได้ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ